ขอบคุณซิโรชิกิกับคุณชิราชินสำหรับการสมัครบระแมวในเดือนนี้ด้วยนะครับผม โอเคครับทุกคนนี่คือการทำคลิปครั้งแรกของลุงแมวในแบบฉบับที่ไม่ตัดต่ออะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าจากนี้ไปลุงจะทำอย่างนี้เรื่อยๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าลุงเองไม่มีเวลามานั่งตัดต่อแล้วนะฮะก็เลยทำแบบนี้เอาละกันฉะนั้นเนี่ยถ้าใครแบบไม่สะดวกใจจะดูก็ไม่เป็นไรนะไม่ว่ากันแต่ว่าลุงอ่ะยังอยากทำคอนเทนต์อยู่แต่ตัดต่อไม่ได้แล้วนะแต่ก็จะทำประมาณนี้ให้แล้วก็ทำ timestamp ไว้ให้ถ้าโอเคก็ดูไม่โอเคก็ไม่ว่ากันนะฮะ อ่ะโอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับที่ลุงอยากจะมานำเสนอก็คือ เป็น build ของ Zephyr เล่นคู่กับอาวุธ ค้อน Sancti Magistar นะครับเพื่อที่จะเอาไปทำ one shot kill ศัตรูประเภท VIP ทั้งหลายนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับศัตรูที่ต้องเจอทุกอาทิตย์ก็คือบอส Archon ทั้ง3ตัวนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า build ที่ลุงแมวใช้อยู่เนี่ยจำเป็นต้องมีอะไรบ้างแล้วก็แต่ละ mod แต่ละใบที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันใส่ไปเพื่ออะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เริ่มกันที่ในส่วนของ ระบบ Helmet ก่อนแล้วกันนะฮะลุงแมวเลือกใส่เป็น buff knowledge เข้ามาแทนที่ skill 2นะครับเพื่อที่จะเอามา buff เติม damage viral นะฮะเอามาช่วย re energy ให้ไวขึ้นนะครับหลักๆก็แค่2อย่างนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปสุดกว่านี้เนี่ยอยากได้ damage ที่แรงกว่านี้นะแนะนำเป็น buff Star Whisper นะครับอันนั้นจะแรงกว่ามากแต่ว่าส่วนตัวลุงถนัดใช้ knowledge มากกว่านะฮะแต่ว่าไม่ผิดนะจะใช้แบบไหนก็ได้ไม่ว่ากันแล้วแต่ชอบเลยนะ ส่วน Archon Shard เนี่ยจริงๆแล้วลุงแนะนำให้ใส่แค่ shard เหลือง cast speed แค่ก้อนเดียวก็พอนะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากไล่ไวๆกว่านี้ก็2ก้อนก็โอเคละส่วนที่เหลืออีก 3-4 ก้อนเนี่ยอันนี้แล้วแต่ศรัทธาเลยนะไม่ว่ากันเพราะว่าถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรมากขนาดนั้นแต่ถ้าอยากจะไปแบบจัดเต็มจะเป็นเพิ่ม damage อะไรก็แล้วแต่เลยแล้วแต่สะดวกเลยนะแต่ว่าที่จำเป็นจริงน่าจะแค่ cast speed แบบเทาฟอสนะอย่างน้อยก้อนหนึ่งนะแต่ถ้าจะให้ดีก็2ก้อนไปเลยนะครับประมาณนี้ ต่อมาจะเป็นส่วนของ build ที่ลุงใช้นะครับของตัวละคร Zephyr นะฮะก็จะมีที่ออร่าครับเป็น Lady Steel เพื่อเอามาเพิ่ม Initial Combo อีก24 หน่วยให้กับอาวุธ melee ของเราก็คือ Sancti Magistar นั่นเองนะครับ Prime Sure Footed ก็เอาไว้กันล้มนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ใส่เป็น Sure Foot ธรรมดาหรือว่าใส่เป็น อะไรนะ Handspring แทนไปก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้แบบล้มโอกาสล้มน้อยลงหรือไม่ก็ล้มแล้วลุกไวขึ้นประมาณนี้ ส่วน build เนี่ยก็จะมีในส่วนของ mod Prime Continuity ก็เอามาเพิ่ม duration นะแล้วbuff จะได้อยู่นานๆ จะได้ไม่ต้องกด buff บ่อยๆ แล้วก็ skill 4จะได้อยู่นานๆด้วยนะครับผม ต่อมาก็คือ mod set Naira Naira Hatred กับ Naira Anguish ใช่ไหมอ่านผิดขออภัยนะ อันนี้หลักๆเนี่ยเราต้องการแค่จะเอาในส่วนของความสามารถ set mod ก็คือเพิ่ม damage slam ขึ้นไปนะฮะใส่ 2 ใบก็ 200%นะจะได้ทุบทีแล้วก็คือแบบ damage แบบเบิ่มๆเลยนะ ส่วนความสามารถของ mod แต่ละใบเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันนะมันไม่ค่อยได้ใช้หรอกก็มีได้ใช้บ้างอย่าง Naira Hatred เนี่ยก็ได้เลือดกับได้ duration เพิ่มก็โอเคก็ดี แต่ว่าใน Naira Anguish เนี่ยอันนี้ลุงว่าไม่ ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะแต่ว่ามีไว้ก็ไม่เสียหายก็จะใส่แค่ unrank ก็ได้นะไอ mod ใบนี้ถ้าเกิดเผื่อใครแบบ forma แล้วมันแต้ม capacity ไม่พอนะฮะ ต่อมาก็ mod Prime Redirection นะครับ เอามาเพิ่ม Max Shield นะฮะจะได้มี Max Shield ที่เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ทำให้เวลาที่ค่า Shield ของเรากลายเป็นศูนย์เนี่ย ตัวของ Shield Gating จะได้นานๆนะ ก็คือ Maximum เลย 2.5 วินาทีนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใบต่อมานะครับ Fast Deflection เอามาลด delay ในการรอ Recharge Shield แล้วก็ทำให้การ Recharge Shield ต่อวินาทีมันเพิ่มขึ้นนะ ก็เวลาที่ Shield เรากลายเป็นศูนย์เนี่ย มันจะได้ไม่ต้องรอนานเกินในการ recharge ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ Streamline เอามาช่วย save Energy ในการใช้งานสกิลต่างๆ โดยเฉพาะสกิล 4 ที่ต้องใช้ 100 หน่วยเนี่ย ก็จะลดลงไปเหลือแค่ 70 หน่วยเท่านั้นเองนะฮะ Energy Nexus ก็เอามา Regen Energy ต่อวินาทีนะครับ พอใช้คู่กับ Knowledge เนี่ยก็จะกลายเป็นประมาณ ถ้าตามบิวนี้ก็ประมาณ 4 หรือ 5 ต่อวินาทีนะ อันนี้ก็ข้อดีก็คือเวลาที่เราเอาไปเล่นในด่านแล้วบางทีเราฆ่ามอนแล้วมอนมันไม่ drop Energy ออกมาเลยอย่างเงี้ย เราจะได้ยังมี Energy ที่ regen เรื่อยๆในทุกวินาทีไปใช้งานนะ ไม่ใช่ว่าจังหวะแบบไปเจอบอสอย่างเงี้ยแล้วแบบเอ้ยจะใช้สกิล4 Energy ไม่พอก็คือจบเหมือนกันนะ ฉะนั้นก็ใส่นี้ไว้ลุงคิดว่าน่าจะชัวร์กว่านะฮะ ต่อมาใบสุดท้ายนะครับFunnel Clouds นะครับ อันนี้คือไฮไลท์เลยนะ คือถ้าจะเล่น Zephyr Build นี้แล้วคุณไม่ใส่ mod ใบนี้ก็คือไม่ต้องไปเล่นเลยนะ อันนี้คือแบบจุดเด่นเลยสำหรับ mod ใบนี้เนี่ยจะช่วยทำให้สกิล4ของเรานะครับ มันสามารถที่จะเสกไอตัวพายุอะออกมาได้มากขึ้นนะแต่ว่าขนาดพายุจะเล็กลง ก็คือเดิมๆของสกิลนี้เนี่ยมันจะเป็นการเสกพายุมา3ลูกใช่ไหมแต่ว่าจะเป็นลูกใหญ่ แต่ถ้าใส่ augment เข้าไปปุ๊บเนี่ยจาก 3 ก็จะบวกไปอีก 8 กลายเป็นเท่าไหร่11 ใช่ไหม11 แต่ว่าไอ้11 ลูกเนี่ยมันจะเล็กลงมากๆนะซึ่งข้อเสียของไอ้การที่มีพายุลูกเล็กเนี่ยก็คือแรงดูดมันจะน้อยนะแต่ว่าข้อดีก็คือมันสามารถที่จะส่งต่อ damage ไปได้มากขึ้น คือ mechanic ของไอตัวสกิล Tornado เนี่ยก็คือการที่จะเอา damage ที่เรายิงเข้าไปใน Tornado หรือว่าโจมตีใส่ Tornado เนี่ยส่งต่อไปศัตรูที่อยู่ใน Tornado แบบ 100%ก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดศัตรูตัวนั้นเนี่ยอยู่ระหว่าง Tornado 3ลูกใช่ไหมแล้วเราโจมตีเข้าไปใส่ Tornado 3ลูกพร้อมกันเนี่ยแทนที่ damage มันจะขึ้นแค่ครั้งเดียวใช่ไหมก็กลายเป็นขึ้นไปอีก1บวก3ก็กลายเป็น4ฮิตนะ พูดง่ายคือ Tornado 1ลูกอะต่อการกระจาย damage เพิ่มขึ้นอีก1ฮิตนะก็คือตีไปเท่าไหร่ Tornado อยู่ตรงใต้ตีนศัตรูเนี่ยก็จะคูณเข้าไปตามจำนวนของ Tornado นะอย่างอันเนี้ย11ลูกใช่ไหมก็เท่ากับเท่าไหร่ก็คือ11ครั้ง11เท่านะแต่จริงจะว่าอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าเราต้องนับไอตัวของ damage ต้นด้วยก็คืออีก 100% ก็กลายเป็น12เท่านะฮะประมาณนี้ แล้วอย่างศัตรูอย่างพวกไอ VIP ทั้งหลายหรือว่าพวกบอส Archon เนี่ยมันจะมี mechanic ก็คือมันจะเหมือนแบบรับ damage ต่อ hit อะได้ cap ก็คือตีแรงเท่าไหร่เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะติดค่า cap ของมันอยู่นะฉะนั้นเนี่ยบางที ในยุคปัจจุบันถ้าเกิดเราจะไปสู้กับพวกบอส Archon เนี่ยเขาก็เลยจะนิยมใช้เป็นอาวุธที่แบบโจมตีรัวๆมากกว่า เพื่อที่จะแบบทำ damage ได้รัวกว่า จะได้ไม่ต้องเขาคือฮิตเดียวแล้วแบบแรงๆไปเลยเนี่ยมันฆ่าไม่ได้แล้วนะแต่ว่าไอตัว Tornado เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ damage cap เนี่ยมันโจมตีขึ้นไปได้หลายฮิตพร้อมกันได้ก็เลยเป็นที่มาของ build ในวันนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้อ่ะส่วนต่อมาก็คือ Arcane นะฮะอันนี้ก็ Fury นะครับจะได้ทำให้ตัวของอาวุธ melee ที่เราใช้อยู่นะฮะมันแรงขึ้นนะฮะแล้วก็ Arcane Reaper นี่ก็เอามาช่วยเรื่องความถึกนะเพราะว่าเผื่อบางทีแบบว่าระหว่างทางเราดันไปเจออะไรที่มันทะลุ shield เรามาได้อย่างเช่นแบบในอะไรบอสในล่าเงี้ยที่ด่านมันมีแก๊สพิษอะไรเงี้ยมันทะลุ shield เข้ามา เราก็ยังจะได้มีแบบว่า armor ไว้คอยต้านทาน damage แล้วก็ช่วยรีเลือดจาก buff regen เลือดด้วยนะครับประมาณนี้ อ่ะโอเค อันนี้ build ของ Zephyr จบแล้วนะฮะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ build Sancti Magistar ย้ำว่าจะต้องไปทำ Incarnon ก่อนนะ ถ้ายังไม่ทำ Incarnon จะไม่สามารถทำความสามารถได้ขนาดนี้นะ เออ ส่วนIncarnon เนี่ยลุงเลือก perk ตามนี้เลยนะครับ perk ขั้น 2 ก็เป็น Edge of Justice นะครับ เอามาเพิ่ม Attack Speed เวลาถือมันขึ้นมาชิ้นเดียวนะฮะ จะได้แบบทุบได้ไว ถอนได้ไว แล้วก็แน่นอนนะครับ Evo ขั้น 3 นะฮะ Seismic Slam อันนี้ก็เอามาเพิ่มระยะ Slam ให้มันกว้างขึ้นนะจะได้แบบทุบทีนึงแล้วคือกระจายไปโดนพายุทุกลูกของเรานะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ Critical Parallel ก็เพิ่ม Crit Damage แล้วก็เพิ่ม Crit Chance นะครับผมประมาณนี้ ต่อมาในส่วนของ Build นะครับ ก็จะเป็น Build สไตล์ทุบทุบอย่างเดียว ทุบแหลกนะฮะ ก็ อันนี้แล้วแต่เลยนะไอตัวของ Stance Mod เนี่ย อันนี้อะไรก็ได้เลย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตีธรรมดา เราเอามาทุบแบบ Heavy เท่านั้นนะฮะ แล้วก็เนี่ย Pressure Point เพิ่ม damage นะ Prime Fury เอามาทุบแล้วก็งัดไวขึ้นนะ เวลาจังหวะที่แบบเก็บ stack ของ mod Galvanize เนี่ยจะได้แบบว่าไม่ต้องช้าเกินไปนะฮะ แล้วก็ Prime Fever Strike นะครับ อันนี้ดีมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าบอส Archon ในปัจจุบันเนี่ยมันนับว่าเป็นเผ่า Narmer แล้วนะฮะ ซึ่งเผ่า Narmer เนี่ยมันจะแพ้ทางธาตุ Toxin ก็คือจะโดน damage Toxin แรงขึ้นไปอีก 150%ก็คือ 1.5 เท่า ฉะนั้นเนี่ย Prime Fever Strike ก็คือใส่เข้าไปเลยครับ ให้มันเป็นธาตุพิษธาตุเดียวเลย แล้วก็ Organ Shatter Gladiator Might นะครับ เอามาเพิ่ม Crit Damage นะครับ Seismic Slam เอ้ย <laughs> Seismic Wave นะฮะ เอามาเพิ่ม Slam Damage นี่ก็สำคัญมากนะ เพราะว่าเพิ่ม damage ให้มหาศาลมากนะ แล้วก็ Galvanize Reflex อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะ เอามาทำให้เวลาเราเก็บชาร์จเนี่ย เราจะสามารถทำ Initial Combo ได้ถึง 80 หน่วยนะครับ ถ้าเกิดเราฆ่าไปเรื่อยๆนะด้วยอาวุธ melee นะ แล้วก็ทำให้ช่วยเพิ่ม efficiency ของ heavy attack ด้วยเวลาทุบไปจะได้แบบ combo ไม่หายไปเหลือศูนย์นะ จะได้กลับมาครึ่งหนึ่งแล้วก็วิ่งกลับไปที่จุด initial combo ใหม่ แล้วก็สุดท้ายนะ Galvanized Steel นะก็เพิ่มทั้ง Crit Damage แล้วก็ Crit Chance เลยนะครับผม ประมาณนี้ ส่วน Arcane เนี่ยลุงแนะนำให้ใช้เป็น Melee Duplicate นะ เพราะว่าใน build นี้เนี่ย ถ้าลุงคำนวณออกมาแล้วนะครับ เวลาที่เราเก็บ stack ไปจนครบแล้วเนี่ย เวลาทุบแบบ Heavy Attack เนี่ย Crit Chance จะอยู่ที่ประมาณ 140 ถึง 150 ตัวประมาณนะ ไม่แน่ใจตัวเลขแต่ว่าประมาณนี้แหละ ซึ่งการที่มันตีติด 150%เนี่ยนั่นหมายความว่าก็จะมีโอกาสติดคีย์ส้ม 50%นะฮะกิดที่เหลืองอีก 50%นะซึ่งในตอนที่มันติดคีย์เหลืองเนี่ย duplicate มันจะทำให้จำนวน damage มันเพิ่มขึ้นไปอีก1ฮิตนะนั่นหมายความว่าถ้าเราทุบแล้วไม่ติดส้มอ่ะมันติดเหลืองแทนอ่ะมันก็จะเบิ้ลจำนวนฮิตให้ก็เลยทำให้เวลาทุบไปทีเนี่ยแทนที่มันจะออกไปแค่ 12 ฮิตใช่ไหมก็อาจจะเบิ้ลจาก duplicate ขึ้นไปอีกฮิตนึงอะไรเงี้ยมันก็จะได้ damage ที่เยอะขึ้นกว่าเดิมนะก็เลยเลือกให้เป็น duplicate แทนนะครับอ่ะสำหรับ Sancti Magistar build ก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อมา Sentinel นะครับเอ้ยไม่ใช่ Sentinel สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเนี่ยอันนี้ลุงแนะนำว่าให้ใช้เป็น Sentinel นะจะเป็นตัวไหนก็ได้ขอแค่แบบให้มันใส่ mod ที่ช่วยยิงไปด้วยก็พอเพราะว่าต้องการหลักๆก็คือจะให้มันเนี่ยตามเรามาแล้วก็พอเจอหน้าบอส Archon ปุ๊บอะมันจะได้ยิงใส่เลยนะยิงใส่เพื่ออะไรเพื่อที่จะแปะสถานะ viral นะเพราะว่าเวลาบอส Archon โดน viral แปะปุ๊บเนี่ยเขาจะได้ทุบแล้วได้ damage ที่เพิ่มขึ้นนะอย่างน้อยแปะ1 stack เนี่ยก็ damage ขึ้นไปแล้ว2เท่านะส่วนอาวุธปืน Sentinel นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยอะไรก็ได้ที่แบบคุณคิดว่ามันยิงได้ไวแล้วก็แปะสถานะได้ไวอย่างอันนี้ลุงใช้เป็น ทัสคอนะครับก็คือเป็นปืน beam ที่แบบ status chance สูงแล้วก็มี damage ต้นเป็นไฟฟ้านะครับผมแล้วก็บิวที่ลุงใช้อยู่ก็ประมาณนี้นะจริงๆจะเอาตามลุงก็ได้หรือจะไปแปลงเอาก็ได้นะเพราะว่า บางคนอาจจะงงว่าเอ้าลุงไหนบอกจะเอาไปแปะ viral ทำไมไม่บิวเป็นธาตุ viral ก็เพราะว่า เรามี buff knowledge แล้วไงพอ knowledge มัน buff ปุ๊บเนี่ย Sentinel เรามันได้ damage viral ไปแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเพิ่ม damage viral ในอาวุธนะฮะก็เลยทำเป็น corrosive radiation แล้วก็ cold แทนเพราะว่า corrosive ก็ไงลดเกราะจะได้แบบว่าโอเค พอลดเกราะไปปุ๊บ damage reduction มันก็น้อยลงจะได้ทุบได้แรงขึ้นถูกป่ะแล้วก็เวลาศัตรูติดโคเงี้ยมันก็จะโดน cri damage แรงขึ้นด้วยส่วน radiation นี่เอาไว้งั้นแหละไม่ได้มีอะไรหรอกก็จริงๆจะไม่ต้องบิวอย่างนี้ก็ได้ เอาแค่ corrosive กับ cold ก็พอ2อย่างนะจบ อ่ะประมาณนี้นะส่วนไอตัว Sentinel Didica เผื่อใครแบบว่าอุ้ยผมไม่รู้จะบิวยังไงลุงผมลอกลุงเลยแล้วกันอ่ะกันก็เปิดให้ดูประมาณนี้ คือหลักๆที่ต้องการเนี่ยนะต้องการแค่ mod โจมตี อย่างอื่นอะไรก็ได้เลยนะครับไม่ได้มีผลอะไรเลยนะขอแค่ mod โจมตีใบเดียวนะที่เหลือก็ใส่อรรถประโยชน์เข้าไปได้เลยเต็มที่นะฮะใครอยากจะใส่อะไรก็ใส่ไปแต่ถ้าใครคิดไม่ออกก็ก๊อปลุงไปได้เลยนะครับตามสบายไม่ว่ากันนะ อ่ะ โอเค น่าจะหมดแล้วนะสำหรับในส่วนของ build ที่ต้องใช้ในการไปลง Archon Hunt นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวลุงจะไปลองลงให้ดูว่าเวลาไปลงเนี่ยมันจะได้ one shot จริงไหมแล้วมันทุบแล้วมันอุ้ยแรงขนาดนั้นเหรอลุงอ่ะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับกับบอส Archon Boreal นกฮูกนะฮะไปลุยเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจริงหรือเปล่าแล้ววิธีการใช้งานใช้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ คลิปยาวแน่เลย <laughs> แต่ไม่เป็นไร ลุงบอกแล้วว่าลุงไม่ตัดเนี่ยลุงจะพูดเรื่อยๆเพื่อให้คนไม่เบื่อ อ่ะ skip
Era
มาถึงไม่ต้องอะไรมากนะครับกด
power.
buff skill 3กันกระสุนนะกด skill 2 knowledge เพื่อเอา
Soundly shaped, but he is no leader,
regen energy นะครับ
and his mistakes have left the Archon Boreal vulnerable.
แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเลยไปหาบอส Archon ได้เลย ระหว่างทางเจอศัตรูก็ทุบไป ทุบแบบ heavy นะ
Take the Archon down.
จะได้เก็บ stack นะ สังเกตดูว่าเห็นไหมมันสามารถที่จะแปลง Incarnon ได้เลยเพราะว่ามันได้ initial combo อะรวมกันแล้วเกิน100พอมันเกิน100ปุ๊บเนี่ยก็หมายความว่าเวลาเรา heavy attack ไปปุ๊บอะแบบ slam heavy attack อะมันจะทำให้เข้าสู่สถานะเขาเรียกว่านะ Incarnon mode ได้เลย นี่คือข้อดีของการใส่ mod Galvanize Reflex คู่กับตัวของ mod Ready Steel นะครับ โอเคใกล้ถึงแล้ว จังหวะนี้นะครับ เดี๋ยวรอนะ รอดูนะ หาเล็งแม่นๆนะ
Boreal is here.
พายุแล้วก็
Strike fast, use cover,
ทุบ เอ้าเชี่ย
and do not let him heal.
ชิบหาย มันลอยอยู่ เออ จบละ จบ มันลอยอยู่อ่ะ มันลอยอ่ะ เออ เอาใหม่ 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 รอบนี้ถือว่าเมื่อกี้มันกรณีพิเศษก็คือไอ้บอสที่มันลอยได้อ่ะ คือจะมีปัญหาอยู่ถ้ามันลอยสูงเกินนะ damage จะส่งไม่ถึง รอบนี้ถือว่าซ้อมมือซ้อมมือ รอบต่อไป <laughs> หน้าแตกเลยแค่คิดอยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ยแหมรอบแบบอัดคลิปเนี่ยระวังนะเว้ยอย่าให้มันลอยนะ ถ้ามันลอยปุ๊บเนี่ย ไม่ได้เลยนะ โอเค เอาใหม่แก้ตัวใหม่ เหมือนเดิมเหมือนเดิม reboot ถือว่าเมื่อกี้ลุงไม่ได้ทำแล้วกันเมื่อกี้
Archon Boreal serves only the Ram.
คือแบบอ่ะ ถือว่าเป็นกรณี ศึกษาว่าเฮ้ยเอาลุงถ้าเกิดว่า
He cares nothing for the twisted servant that
บอสลอยอยู่อย่างนี้ได้ไหมเห็นไหมเมื่อกี้ตัวอย่างให้ดูว่า อ๋อถ้าเป็นกรณีที่บอสบินอยู่สูงๆเนี่ยอันมันก็จะแบบ
being I once called brother. Destroy Boreal,
สมกึกสม กักหน่อยนะ
and Boreal's mind may become clear again.
ก็ จะลำบากหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปเจอบอสที่บินอยู่ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงกับ build นี้ แต่ถ้ามันลอยนิดเดียวไม่ลอยแบบสูงมากอ่ะได้แน่นอน 100% ไม่ต้องห่วงเลยรอบนี้อย่าลอยนะกูขอร้องละ <laughs> อย่าลอยนะเพื่อน โอเค น่าจะไม่ลอย อยู่ไหนวะ อันนี้ไง
Boreal is here.
ใต้ตีนแล้วก็
Strike fast, use cover, and
ปุ้มเห็นไหม ยังเฟี้ยว ไป skip เลย ก่อนที่จะหน้าแตกแล้วที่เหลือก็ปกติไม่มีอะไรครับทำเหมือนเดิมเลย ก็ไปจุด A จุด B แล้วก็เอา key มาเติมนะ ซึ่งข้อดีของการเล่น build นี้เนี่ยคือมันสบายอะแค่ skill 3กดอยู่อะไม่มีมอนตัวไหนที่แบบโจมตีระยะไกลมาแล้วจะโจมตีเราได้เลย เพราะว่ามันจะโดนไอตัว skill Turbulence skill 3 อะ
This gate only opens to Murmur prayers.
ปัดกระสุนออกไปหมดนะ เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วขอแค่ skill 3ไม่หมดอะยังไงก็ไม่มี
Tear the veils from the beacons and use those.
ตัวตีไกล ที่จะตีเราได้ ส่วนตัวตีใกล้ก็อย่าไปให้มันตีก็พอนะจบ แล้วก็ damage ที่ได้จากอาวุธก็คือโคตรพ่อโคตรแม่แรงเนี่ย จะไปหา key ไปแบบถึงจุดสุดท้ายแล้วที่มีเจอตัวอะไรนะ ตัวที่มันแบบใส่แว่น Vision Pro อยู่อะแล้วก็สามารถทุบที่จะทุบเดียวแล้วก็เอา Vision Pro มันออกมาได้เลยนะ แต่นี้ไกลจัง โอเค อันนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการเคลื่อนที่ของแต่ละคนนะความเร็วในการเล่นเนี่ย2 ทีจบละ ทุบทีแรกคือฆ่าบอสเอ้ยฆ่าลูกน้องรอบๆนะรอบที่2ก็คือทุบตัวบอสมันโอเค ได้มา1ละ สบาย อย่าลืมนะ skill 3นะครับอย่าให้ขาดนะพยายามได้เรื่อยๆนะจะได้แบบ ไม่ต้องโดนตี แต่เอาจริงโดนตีก็ไม่ตายหรอกคือบิวเนี้ยลุงบอกเลยว่าค่อนข้างแบบอึดอะ คือถ้าเอาแบบศัตรูที่อยู่ในArchon Hunt เนี่ยที่เป็น Assassinate อะ ถ้าไม่โดนแบบไปยืนแช่ damage นะยังไงก็ไม่มีทางตายเพราะว่า shield เราเยอะแล้วก็เรามี recharge shield ไวด้วยนะครับสบาย คิดว่าน่าจะจบไม่เกิน5 นาทีนะหวังว่า ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะ ไม่ได้นับเวลาเลย2 นาทีแล้วเอ้ยยังไวยังได้อยู่ประมาณนี้ไม่เกิน5 นาทีอะ เล่นปกติแล้วก็ประมาณนี้แหละ มันจะช้าแค่ตอนหา key นั่นแหละเสียเวลา แล้วทางเนี่ยด่านโลกเนี่ยเบื่อตรงนี้ ขึ้นบนลงล่างโอ้ติด map ถึงยังวะ โอ้ยซอกซอยมันเยอะมากเลย แล้วถ้ามาหลายคนมันจะช่วยกันหาได้ไงแต่อันนี้มาคนเดียวก็จะเนี่ยเสียเวลาตรงนี้นิดนึง ทุบ1 ทีทุบ2 ทีเอ้าทำไมรอบนี้ไม่แตกอ๋อมีตัวข้างล่าง1 ตัวโอเค อย่านะ ถ้าโดน Jade Light เผาตายนี่คือตลกเลยนะ คลิปนี้ตลกเลย อันนี้ลุงบอกนะลุงไม่ตัดต่อนะเว้ยลุงแบบอัดยังไงคืออัดอย่างนั้นเลยนะมีเสียงแบบ มอไซค์แว้นแทรกเข้ามาลุงก็จะไม่เอาออกนะลุงถือว่าเป็นแบบไฮไลท์ตั้งใจไว้แล้วว่าจะพยายามแบบทำอย่างเงี้ยถ้าไม่งั้นถ้าลุงต้องไปตัดต่อนะโอ้โหงานเยอะอะ ถ้าลุงทำคลิปอย่างนี้ได้แล้วทุกคนโอเคนะเชื่อไหมว่าคลิปในช่องลุงแม่งจะไหลแบบเป็นน้ำเลยเพราะว่าคอนเทนต์ในหัวลุงมีเยอะมากแค่ลุงแบบขี้เกียจตัดต่อแค่นั้นเลย อ่ะโอเคจบสบายIncarnon ใกล้หมดยังวะ หมดแล้วนี่ใช่ป่ะ หมดแล้วอ่ะลุงต้องเก็บชาร์จ Incarnon ก่อนวะไม่งั้นเดี๋ยวมัน one shot ไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวขอหา Incarnon แป๊บนึงไม่มีมอนให้กูฆ่าชิบหายแล้ว มีไหมโผล่มาสักตัวนึงก็ยังดีแต่หลายตัวก็ได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันเก็บชาร์จไม่เต็ม แป๊บนึงนะ เฮ้ย อันนี้มันนับเป็นมอนไหมเอ้ยได้เจอละโอเค ขอเก็บชาร์จแป๊บนึงนะทุกคน โอเคได้ละ โอเคไปพร้อม ฉันพร้อมแล้ว รอบนี้ก็อย่าบินนะเว้ยถ้ามึงบินนี่กูร้องไห้จริงๆนะ อย่าอยู่ที่สูงกว่าอนาคิน โอเค เล็ง โอ้ยเชี่ยชิบหายทันบอกว่าโอ้ยชิบหาย ล้นเกินนั่นไง คือเมื่อกี้มันพลาด จริงๆต้อง one shot ได้แต่ลุงไปทุบด้านล่างเห็นไหมทุกคนถ้าเกิดใครดูทันเมื่อกี้นะ คือลุง เนี่ย คือเบื่อตรงเนี้ยอย่างหนึ่งของ build นี้นะที่เป็นจุดอ่อนก็คือ ถ้าเราวางแบบลนเกินอ่ะเราวางไอตัวพายุใต้ตีนศัตรูไม่ดีอ่ะใต้ตีนบอส Archon ไม่ดีอ่ะ หรือว่าทุบไม่โดนจุดที่มันควรจะต้องทุบอ่ะมันก็จะ damage หายไปแล้วถ้าเกิดช็อตแรกมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันทุบไม่ตายอ่ะ damage ก็จะลดลงไปในช็อตต่อไปเพราะว่ามันเหมือนแบบมีการ mechanic ก็คือต้านทาน damage ละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเรียกว่า build one shot ไงคือต้องเล็งให้ถูกแล้วก็ ตุ๊บให้แบบตรงนะนี่ถ้าเกิดตัดต่อจริงๆก็คือจะไม่พลาดอย่างนี้เลยแต่ว่านี้ให้ดูว่าถ้าไม่พลาดอ่ะก็จะเหมือนช็อตแรกที่แบบวางเป๊ะแล้วก็ทุบตรงแต่ถ้าเกิดว่าวางไม่ตรงอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นว่าเวลาพลาดมันก็มีนะมันไม่ใช่ build ที่แบบ perfect แต่ถ้าคุณจังหวะแม่นคุณใช้จนคล่องแล้วบอสอยู่ในตำแหน่งที่มันแบบว่าพอเหมาะพอเจาะก็คือสามารถ one shot ได้ตามชื่อ build เลยนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ก็ลองไปใช้กันดูนะคือจริงๆอ่ะ ถ้าไม่ใช่ตอนนี้ที่อัดคลิปอ่ะลุงทำอ่ะแทบจะติดตลอดนะเว้ยแบบตุ๊บ แต่ว่าพอมาอัดคลิปแล้วอะไรก็ไม่รู้อะคือลุงไม่ได้ลนนะเว้ยแต่ว่า <laughs> ก็เห็นอยู่ว่าจังหวะบอสมันเกิดอ่ะมันเกิดแต่ละทีคือแบบอย่างแรกอ่ะรอบแรกที่ fail ก็คือ <laughs> แม่งเกิดสูงรอบที่2อ่ะโอเคยังได้อยู่นะเพราะว่าตำแหน่งดีรอบที่3ก็อ่ะไล่แล้วแต่ว่ามันอยู่อีกระดับหนึ่งแล้วเราจะทุบแล้วดันไปโดนข้างล่างอะไรเงี้ยเล็งไม่แม่น ก็เลยเป็นไปตามนี้แต่ก็นั่นแหละเชื่อเหอะว่ายังไงถ้ามันเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงบอกอะยังไงก็ one shot แน่นอนนะฮะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคิดว่าเวลากำลังดีนะถ้าใครตรงไหนรู้สึกว่ามันน่าเบื่อเกินไปคุณสามารถกด skip เอาได้นะ skip ได้มันมีฟังก์ชันให้ skip อยู่นะแต่ถ้าใครแบบลุงก็ฟังลุงไปด้วยบ่นไปด้วยมันก็ตลกดีเหมือนกันอีกรสชาติหนึ่งก็ ขอบคุณนะที่เปิดฟังไปเรื่อยๆนะก็ความรู้มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ตัดต่อให้มันฉับไวแค่นั้นเองนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนนะที่ดูอยู่แล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ให้กับลุงด้วยนะแต่ถ้าเกิดถ้าชอบนะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยว่าเอ้ยลุงผมชอบอย่างนี้ทำอย่างนี้แหละผมโอเคเดี๋ยวผม skip เอาได้นะแต่ว่าเนื้อหาขอให้ครบก็พออย่าตกหล่นอ่ะถ้าเกิดมีกำลังใจตรงนี้มาเยอะลุงก็จะทำเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครพิมพ์อะไรมาเลยแบบว่าหรือว่ามีคนบ่นอะไรเงี้ยเยอะลุงก็จะแบบไม่ทำละเลิกไปนั่งเล่นอย่างเดียวพอนะ <laughs> เอาโอเคครับทุกคนงั้นไปละไปจริงๆแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวิบุยเจอกันครับ ปุ้น